สวัสดีครับร้านโด่งปารีส Hair Expert นะฮะ เดี๋ยวมาดูสาวผมเส้นเล็กยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มลอนใหญ่เกาหลีนี่เลยนะ ตามมาดูใกล้ๆนะ เงาไหม
เอาค่ะ
นี่นะสางออกได้สุดปลายเลยแล้วลอนใหญ่มาก คืนทรงได้ตลอด สวยจากผมเส้นเล็กเดี๋ยวมาดูข้างหน้าเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเหมียว เป็นอย่างไรบ้างทำผมวันนี้ได้ดั่งใจไหม
ได้ดั่งใจค่ะดีมากเลยค่ะพี่โด่ง
ลอนที่เราคาดหวังมาได้ใหญ่แบบนี้ไหม
ใหญ่แบบนี้เลยค่ะเอาแบบไหนได้แบบนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าน้องเหมียวเนี่ยเป็นคนผมเส้นเล็กพันกันตรงปลาย ไม่ต้องการที่จะทำผมให้ยุ่งยากวุ่นวาย ก็เลยเลือกตัวพรีเมียมแล้วทำแล้วจบแล้วดัดลอนเซรามิกเกาหลี ซึ่งเป่าออกมามันได้เลยนะน้องเหมียวนะแล้วผมหนูเป็นไง
ใช่ค่ะ
เยอะขึ้นไหม
ดูเยอะขึ้นค่ะดูหนาขึ้น
อืมขอบคุณมากนะคะ ไม่ได้จ้างนะเนี่ย
ไม่ได้จ้าง
ใจเตี้ย
ลูกค้าพูดจากใจจริง
<laughs> มาจากใจจริงอ่ะ
นะอยากสวยจบครบมาหาเรานะคะที่ร้านโด่งปารีสขอนแก่นพิกัดบึงหนองโคตรใกล้สนามบิน
ใช่
ห้า นาทีเซ็นทรัลห้า นาทีนะคะบ๊ายบาย